อานิสงส์จากพายุฤดูร้อนช่วงนี้นะคะทำให้ชาวบ้านชาวปอแดงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสจับอึ่งมาขายริมถนน 304 อึ่งในราคาดีมากนะปกติเรากินหมูกินไก่กันราคาโลหนึ่งเต็มที่ 200 ค่ะให้ 300 เลยมากที่สุดนี่ขายอึ่งโลละ 600 นะคะสูงสุดสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำค่ะขออภัยที่รายได้เสริมของชาวบ้านที่นี่สูงกว่ารายได้หลักของบางคน คุณลุงใสศรีกุดเวียนหนึ่งในชาวบ้านปอแดงตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะเป็นหนึ่งในพ่อค้าแม่ค้าที่นำอึ่งมาวางจำหน่ายริมถนนแห่งนี้ถนนเส้นนี้เนี่ยนะคะถ้าพูดให้ชัดๆให้เห็นภาพที่สุดสำหรับคนใช้เส้นทางก็คือเป็นถนนเชื่อมระหว่างอำเภอปักธงชัยกับอำเภอวังน้ำเขียว คุณลุงใส บอกว่า พอฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลให้อึ่งอ่างมันออกจากการจำศีลออกมาผสมพันธุ์ออกมาหากินเป็นจำนวนมากบางคนก็บอกว่าเนี่ยพออึ่งมันเห็นสัญลักษณ์ของฝนตกปุ๊บมันดีใจมันกระโดดโลดเต้นออกมาเล่นน้ำกันนะคะชาวบ้านก็เลยพากันไปจับอึ่งมาขายค่ะทั้งอึ่งสดขายแบบสดก็มีหรือเอาไปทำเป็นพวกเมนูอึ่งย่างปลาร้าอึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแวะจอดลงมาซื้อกัน ภาพรวมราคาของอึ่งตอนนี้ดีมากค่ะเพราะว่ายังเป็นต้นฤดูกาลอยู่ฝนเพิ่งจะเริ่มตกนะคะโดยเฉพาะฝนแรกเนี่ยอึ่งจะราคาดีเป็นพิเศษ อึ่งราคาอยู่ที่380ถึง400 บาทนี่คืออึ่งทั่วไปแต่ถ้าคัดเน้นๆแบบพวกอึ่งไข่ล้วนๆราคาจะชูดขึ้นไปเลยค่ะอยู่ที่โลละ600ในขณะที่ราคาอึ่งเสียบไม้ย่างแบบไม่มีไข่จะราคาเริ่มต้นตั้งแต่ไม้ละ30ถึง100 บาทแล้วแต่ขนาดและถ้าเป็นอึ่งไข่ล้วนๆใครชอบกินไข่นี่ก็ต้องจ่ายแพงหน่อยนะคะช่วงนี้อึ่งแพงด้วยขายไม้ละ150 บาทเป็นไม้แบบย่างชาวบ้านบอกว่าช่วงนี้ มีรายได้เสริมวันหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ 3,000 ถึง 6,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ